ค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
มาหาซื้อต้นไม้ไปปลูกค่ะ
ซื้อต้นไม้ไปปลูกเหรอคะ มารับน้องๆไปปลูก วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
สวนจตุจักร
สวนจตุจักร
เนี่ยฮะไปชมต้นไม้กัน
ไปชมต้นไม้กัน ไปแบบ อุดมสมบูรณ์มาก ตอนนี้ก็หลวมตัวเข้ามาตรงกลางแล้วนะคะ อันนี้กำลังให้ความสนใจกับ น้องๆ อันนี้เขาเรียกต้นอะไร ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ
รู้แต่ว่าสวย
สวยเลยนะคะ ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ชื่อต้นนะคะ ว่าชื่ออะไร อันไหนสวยก็ซื้อนะคะ อันไหนสวยก็ซื้อ เป็นถุงโขงเลย
บอนยักษ์
ไหนบอนยักษ์
นี่ต้นบอนยักษ์
ต้นบอนยักษ์ หูใบใหญ่จังเลยอ่ะ เท่ากับตาลปัตรพระเลยนะคะ
นี่ ขายต้นเท่าไหร่คะ
เนาะ
นี่น้อง Ploy ถ่ายด้วย ค่ะ
สวยมาก
เริ่มด่างแล้วใบเล็กๆเขียวอยู่
ว้าวว้าวว้าว เลาะริมทางไป
ยาวไปถึงนู่น
มีเยอะมากนะคะ สำหรับคนรักต้นไม้ก็แนะนำนะคะ แพงมากนะคะ ต้นตรงนั้นนะคะ แพงมากนะคะ ต้นตรงนั้นค่ะ ต้นละ60,000นะคะทุกคน สวยจังเลย สวนครัวก็มีนะคะ 20 บาท 20 บาท อันนี้ก็จะเป็นดอก อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ดอกชบาเนาะ ใช่ปะ ไม่ใช่ชบาเหรอ เป็นน้ำใบเตยหวานน้อยนะคะ ยุคนี้นี่คนสนใจต้นไม้กันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ตอนช่วงเทรนนี้มันจะเป็นแบบว่า ต้นไม้ที่เป็นเทรนต้นไม้ที่กำลังมาแรง เพราะว่าขายได้ราคาอย่างเช่นพวก ต้นที่ใบด่างๆอะค่ะ ต้นกล้วยที่มันออกขาวอะต้นกล้วยอินเดียปะ ต้นกล้วยด่าง นะคะ
แดงอินโด
แดงอินโด
ต้นกล้วยแดงอินโด
ใช่ นะคะ เดินชมสวนค่ะ นู่นใบด่างนะคะ โอ้ my god โอ้ my god คิดว่าจะ หมดสุดทางแล้วนะคะ ที่ไหนได้มีต้นใหญ่ขายอยู่ตรงนี้อีกนะคะเนี่ย นี่ ต้นใหญ่ นี่นะคะ เขาเรียกต้นอะไรนะ ลืมละ ไว้จุงเบย นะคะ ว้าว นี่นะคะ สวยมาก ก็แบบ แม่เป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะคะ ช่วงนี้ก็ อะไรฮิตก็มาเดินดูนะคะ พวกที่เป็นแบบต้นไม้นี่นะคะ
นี่ค่ะ ดูสิคะ
นี่นะคะ
ดูราคาเลยค่ะ
13,000นะคะ ซื้อเลย
ไปไว้ในบ้านเลย
<laughs> เอาไว้นอกบ้านไม่ได้นะคะ
หายค่ะ
<laughs>
สวยมากเลย
สวย แม่เห็นราคาแล้วกล้าซื้อไหมคะเมื่อกี้
ไม่ค่อยกล้าค่ะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
จริงเหรอคะ
อันนี้
แต่กล้ามาเดินนะคะ กล้ามาเดิน ต้นอะไรไม่รู้ค่ะ ไม่ใช่คนปลูกค่ะ <laughs> อย่าไปใกล้ไหม <laughs>
อยู่ว่างๆหลบโควิดก็มาหาต้นไม้ไปซื้อต้นไม้ไปปลูกกันได้นะคะ
<laughs> ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก แบกไหวไหมนะ <laughs>
ทำนี่500ครับ
ด้ามสามด้ามจะแพงใช่ไหม
จ้ะ ถ้าเอาก็เดี๋ยวลดได้นิดหน่อยเลย เอาไป400แล้วกัน
ต้นนี้
ว้าว
ไม่มีเลยถ้าด่างหลายหมื่นค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย ต้นนี้เท่าไหร่
อันนี้ต้นละ1,000ครับต้นละ 1,000 ถ้าคู่หนึ่งก็คิด1,500ราคาส่ง
ต้นละพัน
แต่ถ้าตัวนี้8,000ตัวนี้อันนั้น4,000พาไรโซ
8,000 4,000
อันนี้มันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
ฮัลโหลจ้ะ
เท่านู้นไหมเวลาเลี้ยงดีๆ
ใบเขาเหรอคะ
เวลาเลี้ยงต้นมันอ่ะจะใหญ่ขนาดไหน
อ๋อค่ะเขาจะใบเขาจะใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะตัวนี้นะมณีเจ็ดแสงนะ
ความสูงพุ่มเขาอ่ะ
อ๋อพุ่มประมาณนี้ค่ะ เขาจะเป็นใบทรงอย่างนี้ขึ้นมา
เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นอัญมณีสามสี
อัญมณีสามสี
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นไม้กระแสอันนี้กำลังดังเขาขายอยู่กัน2,000แต่นี่เรามาขายส่ง
ว้าว แม่ตาถึงไหม
แม่ตาถึงมาก
<laughs> ต้นละพันนะ ถ้าสองต้นก็1,500เลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะแม่หนูลืมละ
จำไม่ได้
มะม่วงหาวมะนาวโห่
เออใช่มะนาวโห
ใช่ใช่ใช่
มะนาวโหมะนาวโหฮิว
หืม
โอ้ยโอ้ย
น่ารักดี
ถ้ามันมีใบขาวเขียวไปเลี้ยงเนี่ย ไม้ในร่มหรือว่าตากแดดอย่างนี้คะ
ลำไรไม้ใหญ่ลำไรค่ะ ขาวแล้วก็
เขียวๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เอานี่ไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงดีนั่นน่ะ น่ารักดี นี่ต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ
เห็น เขาจับก่อนฉันแป๊บเดียวเอง
อืม
ถ้าฉันเห็นฉันโดดใส่แล้วนะ
ถ้าฉันเห็นฉันโดดใส่เลยนะ <laughs> แต่เขาเอาไปแล้วนะคะแต่
รอลุ้นรอลุ้น
เขาเอาไปแล้วนะคะ ไม่ต้องรอลุ้นหรอกค่ะ เขาซื้อแน่นอนค่ะ
โถ
อ๋อ
ใจหลาย
ทำไมยังไม่ไปสักทีเนี่ย
ฉันหรือมัน
แม่
ถ้าเกิดว่ามัน ลงไม่ได้ก็เก็บมาก่อน
อย่ามาหาทายกันนะ
<laughs> ยืนรอต้นไม้นะคะ ยืนรอต้นนั้น ต้นนั้น จะเอาไม่เอา แต่แม่เลี้ยงไว้แล้ว แม่เลี้ยงต้นนี้นะคะ แต่ว่าเขา แม่เขาจับ จะเอาไม่เอายังไม่รู้นะคะเนี่ย อะไรนะ ไปแล้วใช่ไหม
เขาบอกเอาเขาบอกเอา
เขาเอาหรือเขาไม่เอา แม่ก็ไปใกล้ๆสิแม่จะได้จับเลย
ฉันไปก่อนกูอยากไป หาว่ากูอยากโก
อะไรน่ะ
ใช่ค่ะ
ในที่สุด
บอกว่าประตูที่สิงห์โรงเรียนนะ
ภารกิจลับนะคะ
ไหนไหน yes yes
โอ้ยอยากจะขำนะคะ คือทุกคนเมื่อกี้ที่ยืนรอนะคะ ที่ทำท่าทางละละล่อๆนี่ไม่ใช่อะไรยืนรอต้นไม้นะคะ อีกคนนึงจับกระถางอยู่ อันนี้ก็อยากจะได้ของเขานะคะ เดินเข้าไปถาม สรุปคุณเอาไหมคุณเอาไหม อุ้ยผมไม่เอาให้พี่ก่อนก็ได้ มีการเข้าไปถามอีกอดใจรอไม่ไหว ค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะเลาะๆนะคะ น่าจะไม่เหมาเยอะค่ะวันนี้เพราะว่าไม่ได้เอารถมานะคะ ถ้าเอารถมานี่คิดว่าแม่คงจะเหมาทั้งตลาดละค่ะดูจากทรงแล้ว นะคะ ต้นไม้สวยๆเยอะค่ะ จริงๆก็มีที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ พวกต้นไม้อะไรพวกนี้แล้วก็ มีที่แถวบางใหญ่อีกที่หนึ่ง น่าจะเยอะกว่าที่นี่อะค่ะ สนใจก็ ถ้าใครสนใจก็แบบ ลองไปแวะดูนะคะ